สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม FAMMI ครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องนะครับที่เป็นประเด็นดราม่าอยู่ตอนนี้นะครับ ก่อนเริ่มคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันครับอย่างสุภาพนะครับ ผมนะครับจะมาพูดคลิปนี้นะครับอย่างเป็นกลางที่สุดนะครับ จะไม่โจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ แต่ผมจะเอาเรื่องที่มันเป็นดราม่าตอนนี้นะครับมาพูดให้ทุกคนได้เข้าใจกันนะครับ โอเคครับ โดยเมื่อเช้าวันนี้นะครับแอดชรานะครับได้ประกาศโพสต์นะครับในการพับโปรเจกต์ของ 12 หางชรานะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะไปให้ดูเลยครับ สวัสดีครับ นี่เป็นประกาศสุดท้ายนะครับจากทางทีมงานนะครับ เรารู้สึกขอบคุณทุกคนนะครับที่ support จากผู้ติดตามนะครับ ถ้าไม่มีพวกคุณนะครับคงไม่มีเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่นิยามนะครับคำว่าเราคือเซิร์ฟเวอร์ขายฝัน วันนี้นะครับเราพร้อมที่จะรับคำนั้นนะครับ และภูมิใจครับทำให้ทุกคนได้ฝันและสนุกไปกับการแต่งเติมเกมที่เรารักนะครับ และทางเรานะครับขออภัยทุกท่านนะครับที่ทำให้ผิดหวังสุดท้ายนะครับ ทางเรานะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขและจดจำเรานะครับ ในฐานะผู้เล่นคนหนึ่งนะครับ ที่ฝันเยอะแยะมากมาย และทุ่มเทกับเกมนี้จริงๆนะครับ จดจำเราไว้นะครับ จดจำทุกอย่างนะครับ ครึ่งปีที่เราร่วมออกความคิดเห็นกันนะครับ ครึ่งปีที่เราทุ่มเท มันจะเป็นประสบการณ์ที่เราไม่มีวันลืมนะครับ โอเค และสุดท้ายนะครับ ทางเรานะครับจะปิดแฟนเพจ Facebook นะครับ ทั้งกลุ่มตลาดและกลุ่ม Discord นะครับ จะถูกปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นช่องทางพูดคุยให้ความรู้แทนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้คือประกาศสุดท้ายของทางแอดชรานะครับที่ได้โพสต์ออกมานะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ โอเค ซึ่งประเด็นดราม่าตอนนี้นะครับ นั่นก็คือทาง Bigbug นะครับ ให้ลิขสิทธิ์ครับกับเซิร์ฟเวอร์ TH นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกคอมเมนต์กันเลยนะครับ อันนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ชรานะครับ เว็บนี้นะครับ เราทุ่มเทจริงๆนะครับ แอบเสียดายแต่ภูมิใจที่ทุกคนชมนะครับจะเป็นหน้าแฟนเพจหน้าเพจหลักนะครับของ 12 หาง TH นะครับ โอเค เราไปดูของฝั่งอันนี้ด้วยนะครับ ของฝั่ง bigbug Studio นะครับ ว่าเขาจะพูดยังไงนะครับ bigbug Studio นะครับ ก็ได้โพสต์นะครับ เป็นโพสต์หนึ่งนะครับ ขอเขียนนะครับ เรื่องลิขสิทธิ์เกม 12 หางนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนสอบถามเข้ามาเยอะเหลือเกินครับ ปกตินะครับ bigbug Studio นะครับไม่เคยตอบคอมเมนต์หรือว่าเคลื่อนไหวเลยนะครับ เกี่ยวกับ 12 หางออนไลน์นะครับ วันนี้นะครับน่าจะเป็นโพสต์แรกที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ เกี่ยวกับ 12 หางออนไลน์ตั้งแต่เกมปิดไปตั้งแต่ตอนนู้นเลยครับ 4-5 ปีก่อนนี่น่าจะเป็นโพสต์แรกที่เกี่ยวกับ 12 หางออนไลน์นะครับ โอเค เนื้อความจะเป็นยังไงครับไปดูกันเลย เนื่องด้วยช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ ได้มีคนนะครับนำเกม 12 หางนะครับ ไปเปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์ผิดลิขสิทธิ์ 2 เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็น่าจะเป็นของชรากับของ TH นะครับ 2 เซิร์ฟเวอร์นี้ ซึ่งปกติแล้วนะครับทาง bigbug นะครับ ซึ่งเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์จะต้องสั่งปิดนะครับ แต่เนื่องด้วย bigbug นะครับ เห็นความตั้งใจของน้องๆ และ คิดถึงเกมนี้นะครับเลยตัดสินใจนะครับที่จะไม่ทำอะไรนะครับแล้วก็ปล่อยปละละเลยทีนี้นะครับ1เซิร์ฟเวอร์นะครับได้ทำการเก็บเงินจากตัวเกมทำให้ Bigbug นะครับต้องตัดสินใจทำอย่างถูกต้องนะครับ ด้วยการให้ลิขสิทธิ์ให้บริการต่อไปนะครับโอเคไอเซิร์ฟเวอร์ที่เรียกเก็บเงินจากตัวเกมผมว่าน่าจะเป็นของเซิร์ฟเวอร์ TH นะครับเพราะว่าชรานะครับเขาได้ทำการที่แบบว่าไม่เก็บเงินนะครับแต่จะเป็นการหาของนะครับในด่านต่างๆแทนนะครับผมก็น่าจะการันตีเลยครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้น่าจะเป็นของ TH นะครับ โอเคเราไปต่อเลยครับโดยกำชับว่าให้ปล่อยให้อีกเซิร์ฟเวอร์นะครับเปิดต่อไปนั่นก็คือเซิร์ฟเวอร์ชรานะครับให้เปิดต่อไปได้ซึ่งทางนั้นนะครับก็ตกลงทาง TH นะครับก็ตกลงนะครับ ดังนั้นนะครับจริงๆ Bigbug นะครับไม่ได้เลือกเข้าข้างเซิร์ฟเวอร์ใดเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับจริงๆแอบดีใจที่คนรักเกมเรามากขนาดนี้นะครับและเอาใจช่วยทั้ง2เซิร์ฟเวอร์นะครับแต่คงต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับโอเคโดยทาง Bigbug นะครับให้เป็น ลิขสิทธิ์นะครับกับ เกม 12 หางออนไลน์นะครับก็คือของเซิร์ฟเวอร์ TH ก็จะไม่เป็นเกมที่เถื่อนอีกต่อไปนะครับ โอเคปลนะครับเดี๋ยวจะมี Official Post นะครับตามมาอีกทีนะครับแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่มี Official Post มาทีนะครับ โอเคแล้วก็ไปดูคอมเมนต์นะครับผมจะไม่ยกคอมเมนต์ที่มัน ยังไงครับเกี่ยวกับความรุนแรงอะบางคอมเมนต์นะครับก็จะรุนแรงเกินไปก็เข้าไปหาอ่านเองได้นะครับใน ของ Bigbug Studio นะครับแต่ผมจะยกมาบางคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับเหมือนคอมเมนต์นี้นะครับเขาก็บอกนะว่า แล้วในอนาคตนะครับมีความเป็นไปได้ไหมครับที่ทางเรานะครับจะติดต่อเรื่องขอลิขสิทธิ์นะครับได้ไหมคะทางเรานะครับรู้สึกไม่สบายใจจริงๆเพราะว่ามันนะครับเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดีต่อทางเราด้วยและสามารถติดต่อเรื่องเช่าลิขสิทธิ์ได้ทางเราจะรอวันนั้นจริงๆนะครับ Bigbug นะครับแล้วก็ได้สวนตอบไปนะครับว่าไม่ได้นะครับเพราะแอดคอนเนอร์เอาไปแล้ว แล้วก็ทาง แมนจูนะครับก็ได้ตอบไปว่านั่นหมายความว่าอนาคตนะครับก็ไม่มีโอกาส ใช่แล้วใช่ไหมครับทาง Bigbug เขาตอบไปว่า ให้หลายคนไม่ได้ครับก็คือ ต้องรอนะครับภาคหนึ่งนะครับต้องรออย่างน้อย3ปีเป็นขั้นต่ำนะครับถึงจะหมดสัญญานี้นะครับทาง Bigbug จึงสามารถที่จะให้ลิขสิทธิ์อีก ท่านหนึ่งต่อไปได้นะครับโอเคแล้วก็ไปดูอีกคอมเมนต์กันนะครับคอมเมนต์นี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมจะอ่านอย่างเป็นกลางแล้วก็ให้ทุกคนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมเองนะครับแล้วก็แยกแยะกันเองว่า Bigbug นะครับพูดถึงอะไรนะครับ คอมเมนต์นี้นะครับแอดนะครับก็รู้สึกใจอ่อนเลยนะครับแอบช่วย มันทำเซิร์ฟเวอร์นานแล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะรู้ทุกคนน่าจะรู้ผมก็รู้นะครับว่าแอบช่วยเซิร์ฟเวอร์ทำนี่เป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับเราไปต่อเลยนะครับ Bigbug Studio นะครับออกมาบอกนะครับว่าอีกฝั่งนะครับไม่ได้ไปติดต่อมานะครับนั่นเป็นเหตุผลแค่นั้นจริงๆแล้วก็ขอ TH นะครับรับปากว่าให้เซิร์ฟเวอร์อีกเซิร์ฟเวอร์นะครับเปิดต่อไปได้แต่กลับกันนะครับเซิร์ฟเวอร์ชรานะครับถ้าได้ลิขสิทธิ์นะครับ TH นะครับจะต้องปิดนะครับแล้วก็เก็บเงินอย่างนั้นนะจะไม่ดีกับคนที่เล่น TH นะครับ โอเคก็หมายความว่า ทางชรานะครับไม่ได้ติดต่อมาหาทาง Bigbug Studio เพื่อขอลิขสิทธิ์นะครับ แต่ทาง TH นะครับ ได้มาติดต่อขอลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ ที่ Bigbug พูดนะครับก็คือประมาณว่าถ้าชรานะครับได้ลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับตามกฎหมายจริงๆ ทาง TH นะครับจะต้องถูกปิดนะครับ เพราะว่าเก็บเงินนะครับโอเค ก็ตามนี้นะครับ ความจริงมันมีหลายคอมเมนต์มากๆครับที่ตอนนี้ที่โถมกันมาใส่ทั้ง Bigbug แล้วก็ TH นะครับ ก็ถ้าใครนะครับที่อยากจะเข้าไปหาอ่านนะครับ ก็เข้าไปหาอ่านได้เลยนะครับ ผมนะครับก็อยากจะเป็นกลางที่สุด แต่ว่าผมก็แอบสงสารแอดชรานะครับ ก็ขอให้แอดชรานะครับสู้ๆนะครับ เท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเท่านี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ